แหวนพระ แหวนหลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโคสิตาราม ตำบลบางขุด อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท เนื้อกระไหลเงิน พร้อมกล่อง โดยเฉพาะเนื้อกระไหลเงินพร้อมกล่อง ส่วนใหญ่มักจะเป็นพระที่สร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกในวาระสำคัญต่างๆ ทั้งที่ทันตัวหลวงพ่อหรือยุคต้น และที่เป็นย้อนยุค ซึ่งได้รับความนิยมสูงไม่แพ้กันครับ ลักษณะและความสำคัญของแหวนสายนี้ครับ หนึ่ง. พุทธคุณและอานุภาพ หลวงพ่อกวยท่านขึ้นชื่อว่าเป็นพระเกจิที่รักลูกศิษย์มาก ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ขอศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร แหวนของท่านจึงเด่นในด้าน เมตตามหานิยม ค้าขายคล่องตัว เป็นที่รักแก่ผู้พบเห็น แคล้วคลาดปลอดภัย คุ้มครองป้องกันภัยจากอุบัติเหตุและสิ่งไม่ดี กันคุณไสยด้วยพระเวทวิทยาคมของหลวงพ่อที่เข้มขลัง ลักษณะของแหวนเนื้อกระไหลเงิน วัสดุส่วนใหญ่ตัวเรือนจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือทองเหลือง แล้วนำไปกระไหลเงิน หรือการชุบเงินแบบโบราณ หรือสมัยใหม่ เพื่อความสวยงามและรักษาเนื้อพระ ลักษณะ ด้านหน้ามักจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวย ครึ่งองค์หรือเต็มองค์ หรือเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ด้านข้างมักมีอักขระเลขยัน เช่น ยันนโมพุทธายะ หรือยันหัวใจต่างๆ กล่องหากมาพร้อมกล่องเดิมจากวัด จะช่วยยืนยันรุ่นและปีที่สร้างได้ชัดเจน ซึ่งมีผลต่อมูลค่าในการสะสมครับ รุ่นที่ได้รับความนิยม ตัวอย่างเช่น รุ่นทันตัวหรือยุคเก่า หายากมากและราคาสูง มักจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเนื้อฝาบาท รุ่นย้อนยุค เช่น ปี ห้าแปด ห้าเก้า หกสอง หกสาม หกสี่ แม้จะเป็นรุ่นหลัง แต่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกใหญ่โดยเกจิสายหลวงพ่อกวย และนำมวลสารเก่ามาผสมทำให้มีประสบการณ์สูง และเป็นที่นิยมในหมู่ศิษย์รุ่นใหม่ รุ่นโล่ ลักษณะหน้าแหวนเป็นทรงโล่คล้ายเหรียญรุ่นแรก วิธีการพิจารณาเบื้องต้นครับ ความคมชัด ใบหน้าหลวงพ่อและตัวอักขระยันต์ต้องคมชัดไม่เบลอ รอยปลิ้นหรือรอยตัด ใต้ท้องวงหรือขอบแหวน ควรมีรอยการผลิตที่ดูเป็นธรรมชาติตามยุคสมัย ความเก่าของกระไหลเงิน ถ้าผ่านเวลามานาน มักจะมีรอยคล้ำหรือพรายเงินตามซอก ยกเว้นของใหม่ที่เพิ่งเช่าจากวัดครับ เกร็ดความรู้ครับ หลวงพ่อกวยท่านเคยเสกแหวนไว้ว่า ใครใส่แหวนของกู ห้ามไปทำผิดลูกเมียเขา หากถือสัจจะข้อนี้ได้ พุทธคุณจะคุ้มครองอย่างเต็มที่ครับ